กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง พบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้ก็อยู่เฮือนตอนเช้าๆเลยพ่อแม่พี่น้องโดย มามื้อนี้ก็ มาหับน้องลินคือเก่าไปโรงเรียนปกติพ่อแม่พี่น้องโดย ถ้าน้องแหล่ก็สิมาตากเครื่องเพราะว่าสากไว้ ก็เลยสิมาตากพ่อแม่พี่น้องโดย โดยพี่น้องก็สิเอาเครื่องออกมาตากเลยบัดนี้ ก็อยากเด็ดๆหน่อยหนึ่งยามเช้าพ่อแม่พี่น้องก็หนาวๆหน่อยหนึ่งตอนเช้าๆกะ นี่เลยพี่น้องเครื่องก็เต็มกระตาเลย ปาไว้ใส่นอกบัดนี้ ปาไว้หลุมนี่แหละ จับบ่ได้บัดนี้ เอาตก บ่อยู่ซ้ำ โดยพี่น้องท่านน้องเลยก็เอาโทรศัพท์มาตั้งไว้อยู่พี่ถ้าบ่ได้ยินเสียงจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า ตากพร้อม จับกล้องพร้อมบ่ได้ซ้ำ เวลา แดดออกกับเวลานั่นกะ แดดมันก็สีส่องเข้ามาพ่อแม่พี่น้องก็สีแห้ง มื้อนี้เขาน้องดีน้องลินเออบ่แม่น น้องอันละน้อยก็บ่ได้มานำถ่ายอยู่เฮือนพุ่นแหละ เขาน้องแหล่ก็มาผู้เดียว
ฉันพาไปเก็บหมากเล่นในครัวกันแล้ว
เก็บอยู่ใส่ เก็บเลย ไปตากเครื่องแป๊บเดียว ทางโรงเรียนเพิ่นไปเก็บหมากย่างแหละหมากเล่นนี่พ่อแม่พี่น้อง ไปให้ในครูเพิ่นว่า ทางน้องแหล่ก็แบบเวลาพักก็พักแต่วันอาทิตย์มากะ ซักเครื่องก็ซักแต่วันอาทิตย์พ่อแม่พี่น้อง พักมือพัก อันนี้ก็ มื้อนี้ก็มาตาก มีซักเมื่อคืนนี้ น้องลินเพิ่นซักให้ ก็เลยมาตากเองมื้อนี้ อืม นกบ่ เสียงคือนกแท้ บกเป็นกันเนาะ ที่แล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง นางสองสามตัว มีน้อยหนึ่งน้อยเดียวหนึ่งเอาเลย
น้อง น้องตามมาหุงจ้ะ
น้องละน้อยหนุ่งกระโปรงไปได้บ่มื้อนี้
ได้
เอาให้ขึ้นได้ไหม <laughs> เอาให้ขึ้นได้ไหม สินเพิ่นกระเบื้องแหละ เดี๋ยวแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ โดยพ่อแม่พี่น้องทั้งน้องเลยก็ตากเครื่องที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอ้ยเอา เสื้อขาวพร้อมบ่นะ นุ่งได้บ่คือตัวใหญ่แท้
ของเฮา
สบายดีป่าลุงเนี่ยล่ะ
สวัสดี
โดยเดี๋ยวเอ้ยเอาอันสินเพิ่นขึ้นไปไว้ก่อน ยังอันนี้ส่งไปนี่ โดยพี่น้องตอนนี้ก็กำลังสิไปกันเลยบัดนี้ไปหาไปโรงเรียนพุ่นแหละ แวะมาเบิ่งพักไอ้ธงก่อนหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าคุ้มมันนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิปลูกหยังพ่อแม่พี่น้อง ก็มีหลายอย่างมีหมักแตงหมักอันนั้นหมักถั่วบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิปลูกหมากหยัง โดยพ่อแม่พี่น้องก็สิพากันไปเลยบัดนี้ ไปลิน ยังสิไปหับน้องลาน้อยอยู่เฮือนอีก หยัง ฝุ่นในใจ มันเบิดเลยเด้ยังหน่อยเดียวหนึ่งโดยพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดนี่แล้วทางน้องลาน้อยเพิ่นก็กำลังนุ่งเครื่องเกียมนุ่งเครื่องสิไปพ่อแม่พี่น้อง ทางแม่เพิ่นก็เกียมข้าวเกียมนั่นเกียมของกินให้พิธีเรียบร้อยแล้วก็สิ พากันไปเพิ่นยังมัดผมหวีผมอยู่พ่อแม่พี่น้องโดย โดยพี่น้องทางน้อง ลาน้อยก็แต่งตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เพิ่นยังไปหาใส่เกิบ แต่เหืออยู่เฮือนน่ะบ่ใส่ฮอตเกิบย่างเลาะก็ตีนเป่าไป เขามานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ สบายดีน้องดี จ้าเฮ็ดหยังอยู่นี่นะ
เอาหนังอันนั้น เล่นดิเจ
ตอนนี้จักโมงแล้วเนาะเจ็ดโมงสี่สิบพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ได้การการ นั่นโดดใส่รถได้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง อย่าดื้อรายการ เชื่องกัน ดื้อได้ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นนี่กะ เอิ้นมาเลยโดดใส่โดดใส่เลยฮะ <laughs> แล้วแล้วบ่น้องละน้อยนี่ โดยพี่น้องก็สิพากันไปแล้วบัดนี้น้องละน้อยเพิ่นก็ ไปเอาเกิบเจ้าน้อยก็มาแล้ว โดยพี่น้องไปกันเลยบัดนี้อ่ะสบายดีน้องละน้อย
ไปดี
<laughs> ผมก็อุ้ยเนาะ ทำมาหยองแท้ โดยไปเลยพ่อแม่พี่น้อง
โดยพี่น้องตอนนี้ก็รถน้ำมันเบิดก็สิไปสุกอะไรบ่แม่นไปสุกไปเติมอยู่นี่ใกล้ๆนี่
เวลาระวังเด้อน้องละนุ่ยจ้าเด้อ แต่ขออีกเรื่อง บ่ดอกบ่ดน ฉันก็ไม่พอใช้ ใจ มาหา มาพูด เห็นคนทุกข์มาทุกข์ใจ เป็นทุกข์ผู้เฒ่า
น้องได้ลิ้น
มาไว้เนี่ย
แป๊บเดียวนี่ก็เมื่อย ก่อนก็ได้ โดยพี่น้องตอนนี้ก็เติมน้ำมันที่เรียบร้อยแล้วก็สิฝากทางไปโรงเรียนเลยบัดนี้ค่ะ ชีวิตก่อน โดยพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดแล้วใกล้ๆฮอดแล้ว ยังเหลือแต่ขวางทางรถก็อยากลายๆด้วยหนึ่งเพราะว่ายังตอนเช้าอยู่ นิดนึง โอ้รถลายเว้ย แต่มันอยู่แบบไรละกัน ต้องให้เห็นมันเห็นตาเอื้อย อืม กับหัวเอื่อยเนาะ ตอนนี้ก็ข่าวมาแล้วพ่อแม่พี่น้องขามทางได้แล้ว โอ้โห มีรถใหญ่เข้ามาในโรงเรียนอีก
ซื้อ นะ
มื้อนี้เขาเขามีหยัง
จ้ะ ใส่บาตรนะ
แม่
เออเขาจะเทบ้าน
เชียร์บ้าน และมีคนมาเชียร์บ้านติ
เออ
โดยพี่น้องตอนนี้ก็ ซุมน้องๆก็กำลังสิเข้าไปในโรงเรียน
สบายดี
โดย โดยล่ะไปไปนี่เก็บเอาอัน กระทงกระเทงนั่น
เอาไปเลย
มัดไว้มัดไว้ <laughs> กระเป๋าก็ลืมบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง <laughs> เอาไปเอาไป ในโรงเรียนก็คนก็หลายเติบพ่อแม่พี่น้องโดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่คอยให้กำลังใจ คอยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหล่เด้อมื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี